ครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผมตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ ที่ไหนมานะครับผมเดี๋ยวขอ อ๋อรู้แล้วนะครับเป็นเจ้าที่ กรมป่าไม้นะครับมานะครับผมทั้งทีมนะมาทีม มาเยอะเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม อ๋อเจ้าที่กรมป่าไม้นะครับมานะครับผม มาชุดใหญ่เลยนะครับ มาสองคันรถครับผมมารถตู้ด้วยแล้วก็มารถ โตโยต้าด้วยนะครับมาสองคันนะครับ มาสองคันเลยนะครับผมด้านโน้นนะครับ มาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายรูป <coughs> แล้วก็มาตรวจในงานของไอ้ตรงประกาศแปลงตรวจยึดนี้ด้วยนะครับผม
เจ้าเต็ม
นะครับเจ้าที่มาดู มาตรวจนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กลัวมันล้ม
อ๋อ
เอียงไหม
ตอม่อลึกครับตอม่อลึกครับ
เหมือนมันเอียงๆนะล้อมไปเลย
ใช่ไหมฮะ
ล้อมไปเลยนะ
อ๋อครับผม
จะได้ปลอดภัย
ใช่ใช่ล้อ เอาเป็น ครับผม
ดีมากครับดีมาก
เอาเป็นเชือกเหลือง
แล้วท่านกรมป่าไม้ก็บอกว่าล้อมแล้วก็เขียนป้ายว่าห้ามเข้าเลยนะครับ
อ๋อ ใช่
จะมาทำแนวล้อมใช่ไหมคะ
มาทำ
ว่าพญานาคสุดไม่สุดเลย
ครับผมครับ
อ๋อ
แล้วก็มาหาดูว่า
อ๋อมีคน
ให้ประชาชนรู้ว่า มันเกิดอันตราย
มีคนร้องเรียนว่า สุดนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ก็ ล่าสุดนะครับกรมป่าไม้นะครับ ท่านมาเองนะท่านมาเอง
ชอบเลยว่าไม่ต้องมีใครเข้าไป
ใช่
คนตั้ง ทำหน้าที่ข้างนอกไป
อ๋อครับผม <coughs> ก็ท่านมาเองนะครับผมท่านมาตรวจว่ามา ตรวจว่า ก็คือมีคนร้องเรียนไปนะครับผมว่าดินมันทรุดนะครับผมแล้วก็ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จะมา ล้อมไว้นะครับ เอาเชือกเอาเสาอะไรมาล้อมไว้นะครับผมห้ามคน เข้านะครับห้ามคนเข้านะครับผมเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะเมื่อกี้เขามาถ่ายระดับความเอียงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเอียงหรือเปล่านะครับ เอียงไหม แล้ว
ซื้อแท้แหละ
ซื้อไทยแลนด์มันบอกลุงมีลุงจิมมี่
ซื้อแท้แหละ
เขาบอกว่ามีคน
มีคนร้องเรียน
ร้องเรียนว่า
มีคนร้องเรียนนะครับท่านเนาะว่าองค์ปู่เอียง
องค์ปู่เอียงนะครับ
มันเอียงตรงไหน
ไม่เอียงนะ ก็ยังจะหนักไปทางนี้อยู่นะ
เนาะ
นั่นเนี่ยดูตามนี้นะครับยังก็ยังหนักไปทางซ้ายอยู่นะครับ
มันเอียงไหมครับทุกท่าน
ทางสายตาเอียงแล้วมีคนร้องเรียนไปนะครับ โอ้ทางโน้นเอียงจริงทางโน้นเอียงจริง <laughs> ถ้าฐานผ้าอะไรเอียงจริงอ่ะนั่นนะ ครับผมไปดูกันครับไปดูกัน นะครับว่า
ไปตรวจสอบแต่เจ้าหน้าที่จะ
ครับผมก็ เจ้าหน้าที่อ๋อไป ต้องตรวจวัดว่า วันนี้เจ้าหน้าที่ชุดเดิมกับไอ้นี่ไงที่มาคราวนั้นน่ะ เจ้าหน้าที่ชุดเดิม
อ๋อนั่นไงรถคันนั้นที่เอาแม่สุรพีไป
อ๋อใช่ใช่ใช่ เจ้าหน้าที่ชุดเดิมเจ้าหน้าที่เขามาตรวจหลบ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 หน่อยหลบหน่อย
ก็มหสองคันรถคันนี้น่าจะเป็นมหสอง
อ๋อนี่ชุดสองชุดสอง ชุดสองชุดสอง
สองมาสมทบค่ะ
ชุดแรกลงตรวจแล้วชุดสองลงต่ออีกนะครับผมชุดสองต่อพอดีครับครบ8 นาทีพอดีแล้วพี่เหรอ พอดีครบ8 นาทีพอดี
มาเลยเต็มแล้วทีนี้
ทีนี้เต็มเลยครับทีนี้
ความคดีที่ไม่มี
เป็นเราตั้งพื้นที่ ที่จะไม่ให้คนใดๆเข้าไปในพื้นที่เนาะ
ครับผมเขาบอกว่า เขาจะเอาป้ายมาตั้งแล้วก็จะเขียนว่า ห้าม เข้า ก่อนเจ้าหน้าที่ก่อนได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะครับผม อ๋อเป็นเส้นขาวแดง เท่าขาสูงระดับเท่าขานะครับ อ๋อนะฮะอย่างที่เจ้าหน้าที่เขา เส้นให้สูงประมาณนั้นนะครับผม เราทำเสากั้นเลยนะฮะ เพราะมี อันนี้ขาวแดงห้ามเข้า อ๋อ คร่าวๆนะครับ ก็คือประมาณว่า จะมาทำเสา กั้นนะครับผมแล้วก็จะมาเขียนป้ายไว้ว่าห้ามเข้าก่อนเจ้าหน้าที่ได้ก่อนได้รับ อนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะครับผมประมาณนี้นะครับ
ต้นไม้เข้ามาทำอะไร
มา คือมีคนร้องเรียนครับ
อ๋อ
จากที่คนร้องเรียนก็เลยมา คนร้องเรียนทรุด ดินทรุดดินทรุด
อ๋อ
กลัวอันตราย
เหมือนมีการร้องเรียนครับว่ามีดินทรุดนะครับผม ก็เลยมาตรวจสอบพื้นที่นะครับผม ก็มาทำตามหน้าที่
ครับผม เราก็รอจนกว่าเจ้าหน้าที่จะกลับนะครับ
นายมาเอง
นายลงมาเองอะ <laughs> ตอนที่ตัวเล็กๆชุดดำนะครับผม ลงมาเองเลยนะครับวันนี้ ก็มีการ
ค่ะต่อไปก็คงจะมีแนวรั้วกั้นนะคะ เพื่อไม่ให้ ผู้คนเนาะได้เข้าใกล้
ก็จะทำเป็นที่
พ่อปู่แล้วก็
รั้วเนาะ รั้วกั้นแนวเขตเนาะ ไม่ให้ คน
ไม่ยากนะ
โอเคครับผมขึ้น
เข้าไป
โอเคเดิน
ก็เพื่อป้องกันอันตราย
เจ้าหน้าที่เดินทางกลับแล้วครับผม
นี้เขาก็บอกมาแล้วเจ้าที่บอกมาแล้วว่า
อ่า
มีคนแจ้งว่า
อ๋อ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีคนร้องเรียนนะครับว่า
เขาจะเอา ไม้นะคะมากั้นนะคะ
องค์ปู่ทรุดนะครับผมเอียงไหมเขามาถ่ายรูปนะครับผมและตอนนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่เขาก็ จะมาทำแผงกั้นนะครับห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับผม แล้วก็ ความคืบหน้าล่าสุดก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมสวัสดีนะครับ